สวัสดีสวีดัสสวัสดีครับ พบกับอิแตะ พาซิ่งครับ คลิปนี้ก็มาอยู่หน้างานของงานถอยครับ อ้าว เท เทในจุดนี้ เออ เทบันนี้ละพ่อ อ๋อ ถ้าบ่บอกก็บ่ฮู้เทครับ มีแต่เฒ่าแก่เพิ่นสั่งงานไว้แล้วก็ไปไสบุครับ ทีมงานของน้ารวดรุ่งเจริญกิจครับ ต้องให้รถไถบอกจุดในการลงครับ เทอ้อมสระ ทำคูทางอ้อมสระครับ สระโกยขี้เก่า ก็แล่นอยู่สองคันครับ ครับแมคโคร พี ซี ร้อยยี่ ขับโดย เจ้าเงาะป่าครับ ขับโดยเงาะป่าครับ เงาะป่าเป็นคนขับ จะเป็นงานใกล้ๆครับ แต่ว่าทีมงานก็บ่มีนายหน้าครับ เฒ่าแก่รับเอง ไม่มี ไม่มีหน้านาย เฒ่าแก่รับเนื้อเนื้อเต็มเต็ม มาแล้วคันส้ม <laughs> โอ้ย มาทันเทงานจังซี่แหละ จักสิว่าจั่งใด อ้าว ชี้บอก คนขับรถไถนะครับนี่ บ่แม่นหน้านาย งานนี้ไม่มีหน้านาย มีคนขับรถไถชี้บอกจุดลง ลงจั่งซี้จั่งซั้น เออ อืม เอาเทมาไกลจั่งซี้ล่ะสิเฮ็ดจั่งใดนี่ ไหลลงสระหมดวะนี่ เออ อ๋อ
เฮ็ดจะได้บ่ได้แล้ว
อืม
ที่เนี่ยที่เมื่อนั้น ออกต้องออกควาย
เฮ็ดงานมาโดนน่าสิรู้เนาะ โอ้ บ่รู้เลย
มาต้นกระทางเห็นมาหลายคัน
เออ
วิ่ง เต็มแล้วเด้
บัดนี้เจ้าเฒ่าแก่หลวดเขาว่าจั่งใดซั้น
บอกไว้แต่ว่าไปทาง นั้นเป็นทาง
โอ้ใช้ทางตัวนี้ให้มันซื้อตัวนี้
มันเต็มนี่
อืม
ห้อยในทาง
เออเออ
วันนี้ครับเขาเขาบอกว่า เขาว่างพอยามไหน
เออเออ
พ่อป้าอยู่เพื่อน หูรู้ว่ามีพ่อป้าอยู่เพื่อนแต่ว่า เฮ็ดจังได ก็คือบ่บอกว่า เตรียมตัวนี้แล้วตัวขากันเด้อแล้วก็เขามาอีกอยู่ บ่บอกไว้ปุ๊บตัวให้มันไปขุด คว้าง ไว้ขากัน
อืม
วางคอ
ประสานงานกันยังบ่ทันบัดนี้เจ้าประสานงานกับเลาว่าจั่งใด
ข้อยก็ถามว่าสิเฮ็ดจังไดแหน่
วันนั้นก็คือถ้ามันเต็มในนี้แล้วเจ้าเกตแล้วเจ้าก็ให้เด็กน้อยมันเทหาดทางติย้ายเอาเลยแหม หรือเขาสิเสริมสูงบ่
บ่ฮู้ก็บ่ฮู้เราบ่บอกรายละเอียด
เออเออมันบ่รู้รายละเอียดเนาะ อืม
จม
มาอีกแล้วหนึ่งคันสำหรับคันขาว ก็เป็นงานทอยใกล้ๆครับ พอได้เติมกันไปครับหน้างานก็ใกล้จะหมดแล้วครับ งานแล่นดินก็บ่ใครแทบสิ บ่มีได้แล่นแล้วครับทีมงานรถดำหกล้อหลายครับ ทีมงาน แต่ละหมู่บ้านนี่มีสองทีมก็มีบ้านหนึ่งแต่ละบ้าน โอ้ ก็งานถอยก็ใส่ดิน งามๆครับ วิ่งอยู่สองคัน
ไม่อยาก ถามว่า ลงได้อีก บ่ได้ทางกูเกบ่แม่นบ่ แม่นอยู่เขา ตัวมันขุด ไว้ว่าพอตัว ไม่บอกว่าทางคนขุดไว้ โอ้โหเติมเงินให้เนาะ ทางตัวนี้ บ่แม่นทางทางเขาเพราะว่า เขาเรียก ว่า
อ๋อ
พอ ใส่ทาง
หัวหน้า ว่าแม่นเขาสิเทให้มันจุทางจอดกันนั่นแม่นบ่
เนี่ยมัน
เออ
จอดกัน
เออ เออ
อยู่
เออ เออ
แต่เดี๋ยวให้มันขึ้นก็นั่นคือก็ สามสี่เที่ยว
อืม
จะเป็นอะไรจักเดียว ได้มันเต็ม
อืมอืม
นะ จักเดียวสามสี่เดียว เออสามสี่เที่ยวนี่มันปลาของไตมัน วันขึ้น
อืม
โอ้ยบ่ได้เกตไว้เนาะมันจอดมันก็นอนเลย เออมันสิเต็มฟังนี่ละได้นี่คันเต็มนี่ไปทางไหน ทางทางเลยบ่ บ่แต่ว่าทางตัวนี้บ่ต้องใส่บ่ทางนั้นแล่น เออ ถาม เออจากจากจากมองฟ้าแล่นนั่นไปหาทางใหญ่ทางดำ เดี๋ยวนั้นเต็ม มันกำลังเที่ยว
เอามา ถ้าบ่ลบถ้าบ่บอกก็บ่รู้จุดเท
มันงามบ่เอานี่แม่ บ่หอดนะครับ
อ่า ใส่ดินมาก็สวยงามตามท้องเรื่อง
ไปบอกว่าแน่ลูกพี่
ไปบอกหยัง
เอาขึ้นไปคนนั้นเนี่ย ไปที่ด้านคน ว่าขึ้นไปนั่นกันก็สิได้ใส่ทาง
อืมอืม
เอา เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม ลูกพี่ใหญ่ไม่อยู่ คอปเตอร์ก็ ไม่อยู่ หลังจากที่เทแล้วก็ มาปาดตัดยอด ใช้ ที ที สี่ห้า ครับ นิวฮันแลนด์ ขับโดยหัวหน้าเอ เออ ดินเป็นดินขุดสระครับ ก้อนโคโลเคเลครับ อ่า มันเทหล่นลงมาครับ เราก็ต้องดันขึ้นไปอีกครับ เพราะว่าเทมันบ่ตั้งกล้องนะครับ มันหล่น หล่นลงมา เก็บงานดันขึ้นไป เอ่อ ก็จะทำ บริเวณ รอบ สระครับ มาแล้วหนึ่งคัน มาแล้วคันขาว มาดูขุมพลัง สองร้อยสิบ เออ เออ ควันไม่ขาวไม่ใช่รถอีซูซุ อ่า เถ้าแก่มาพอดี บ่รู้ว่าเถ้าแก่เขาสิมาสั่งงานโบเบ้อิหยังอีกน้อครับนี่ มาเทดิน เบิ่ง หน้างานก็ มันเป็นงานเที่ยวเนาะครับ พร้อมเกรด ร้อยห้าสิบ งานทอย ครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ